สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Tournament ครับผมพากย์ให้คุณดูเล่น 5v5 ครับเมื่อเพื่อนๆมาเล่นที่ Tticc Tournament นะครับผมจะจดสถิติทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นครับอัตราการชนะ win rate KDA ครับอัตราการฆ่ากันตายนะครับ Average Score แต้มที่ได้และผมจะคำนวณค่าเหล่านี้ออกมาเป็น MMR หรือ Matchmaking Rating นะครับซึ่ง base คะแนนจะอยู่ที่ 1,000 แต้ม เป็นตัวนะครับคะแนนวัดความสามารถของผู้เล่นนะครับผมไลฟ์ทุกวันนะครับที่ Facebook Fanpage นะครับยกเว้นวันอาทิตย์ช่วงเวลา1ทุ่มกว่า2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆมาจอยมาเล่นหรือมาพากย์กับผมด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครครับชอบคลิปนี้นะครับผมพากย์มันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับมาดู comp กันหน่อยครับฝั่งสีน้ำเงินครับแม่ key player ครับยังคงเป็นการโยนในปี 3019 นะอยู่อันดับ 5 ครับตอนนี้ครับหล่นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่ได้เล่นตัว main ของเขาด้วยนะวอลขาเด็กต้านะครับแม่มีแค่เด็กต้าที่โดนแบนแล้วเขาแบนเองด้วยนะฝั่งสีน้ำเงินส่วนฝั่งสีแดงครับหน้าใหม่หลายคนครับ ต้องให้คุณหิวกินข้าวครับนะอยู่อันดับ10ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีตาเบิร์ดนะที่โอเคอยู่อันดับ14นะคุณหิววันรอบนี้แกเล่นเป็นอะไรครับอเลสเตอร์ด้วยนะไม่ได้ roam นะครับแม่ roam เป็นของคุณก้องนะจองไว้ครับผม ไม่รู้เกมนี้จะออกหัวออกก้อยครับแดงหรือน้ำเงินครับไม่รู้ฝั่งไหนครับไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับเกมที่3 Tticc Tournament ครับกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับผมพาให้คนดูเล่นนะครับเก็บสถิติทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น win rate KDA Average Score และคำนวณแต้มออกมาเป็น MMR ให้เพื่อนๆนะครับ ทีมสีน้ำเงินครับประกอบไปด้วยครับไอริป่าครับลอริออนปาริสนับเป็น mage เอลสู carry roam เป็นอารัมแล้วก็ลิกเตอร์ off ครับ ฝั่งสีแดงครับลิโป้ off ลาเลสเตอร์ mage และซิลิก้า carry เหรอซิลิก้า carry แล้วก็ ลินดิสครับ mage แล้วเคสนะเป็น roam ครับผม
พี่ครับเซติก้ามันเอาที่ล้างมาด้วยครับ
แปลกมาก ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ใช่ครับปกติใช่ปกติเอาแต่ flicker โดนเวทป่าไปแล้วครับสีแดง
คุณ แล้วเวทป่าเลยครับฝั่งสีแดงครับได้ buff แดงไปครับโอ้โหแล้ว
ใช่
buff สีน้ำเงินก็เวทคืนครับแม่ต่างคนต่างเวทครับ
ใช่
โอ้แล้วเอาลิโป้ด้วยครับเรียบร้อย
เมด
first blood เป็นฝั่งสีน้ำเงินครับโอ้โห
อย่างเข้มครับผมรอริออนเสีย flicker แล้วนะ
เยี่ยมแทรกที่อย่างนี้แหละแจ่ม
อันตรายครับ
อ๋อคือเป็นแนวตั้งในเกม
ใช่ใช่แนวตั้ง
อ๋อโอเค เอาเลยลิปแม่ลิกเตอร์ครับ
ขอโทษครับ
โดนลิโป้กับเคสครับไล่ครับกลับบ้านครับโอ้
โดนยำครับโดนยำรอดไหม
เหลือ 4 ตัวครับ 4-1ครับโอ้จะเอาให้ได้
รอดไหม รอดรอดด้วยครับผม คือ ห้อยพระอะไรมาคือ skill หนึ่งของเอลสูไงหมาโม่
อ๋อครับโอ้แล้วไอรีครับมาดูช็อตนี้ก่อนครับเปิดไปตีใส่ทางด้านอลิอันนะครับไม่ใช่ครับไอ
เอ้ยโดนล็อก
ลินดิสครับตายไปเลย
โดนเมดก็โดนล็อกนะครับผมเลยตายแลกไปได้ครับ
แต่ mage ทางด้านลอริออนลึกเกินนะโดน
ใช่
อเลสเตอร์จับตายไปเหมือนกันแล้วลิโป้แกหิวอะไรครับนั่นครับตีลิกเตอร์ยับเลย
ลินดิส
แล้วด้านล่างครับโอ้โห อารัมครับตายเพื่อเอ้ลสูหรือเปล่าครับแม่แต่ก็ได้เคสไปด้วยครับแลกกันไป1-1ครับแต่ตอนขากลับไอริจะโดนครับไอรินดิสเก็บครับ
โอ ใช่ อื้อฮือ
โอ้โหไฟนี่นัวเนี่ยตัวเตี้ยจัดๆเลยครับ
ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ลินดิสกดอันนี้มาด้วยนะกายตายเกิดมาไม่งั้นมาไม่ทัน
อ๋อ Endless Cycle นะครับ
ใช่ครับผม
โอ้และลอริออน skill ไม่โดนครับ
เลยมาเติมครับ
ulti ครับจะเก็บไอรินดิสนะ ว่าแต่ผมสับสนนะลอลิงมันเยอะเกินครับลอเลี้ยวลินดิสอิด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 อะไรครับเต็มไปหมด
ใช่ <chuckles>
สมชื่อครับแม่ไม่สนใจเพื่อนครับดีแต่ป้อมครับ
ใช่ โอ้เอาแล้วครับลิปโป้2-1ครับลิเตอร์เออลินดิสมาเติม <chuckles>
ลินดิสครับแม่ลุยยูริโป้ครับรอไอลิ
เอาโอ้ นี่
มันมีไอลิลินดิสอิดอิดลอริออนโอ้
รอดสอง เอาจริงนะพี่ผมลิ้นพันแล้วตอนเนี้ย <chuckles>
โอ้และลอริออนโดนจับครับโดน
เอ้ยอลิสเตอร์จะจับแล้วครับผม
ลินลอ
<chuckles>
อะไรวะอเลสเตอร์จับ
อลิสเตอร์จับ โอเคลิ้นพันก็ตอนนี้แหละพี่ <chuckles>
ชื่อทำไมเราเล่นตัวละครที่มัน พากง่ายๆไม่ได้เหรอครับ
นั่นสิครับพี่
โอ้แล้วลิโป้ครับไปล้วงรับตับแตกครับโอ้โหลึกจัดๆครับฝั่งสีแดงครับเอาเยอะครับแม่ไอริส
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิปโป้ ไอริ ครับผม
ไอริสไอริไอผมไม่มีเพื่อนลูกเพจชื่อไอริสอีก
เฮ้ยรอดสองตัวเลยเหรอ อ๋อลิเตอร์ไม่รอด
รอดหมด โหซ้อนดีฝั่งสีแดงเขาซ้อนกันดีครับโอ้รับลิโป้กลับบ้านครับทางด้านอเลสเตอร์ครับบอกมาทางนี้กลับบ้านทางนี้ครับแม่ได้ลิกเตอร์ฟรีๆครับทางด้านลิโป้
ลิเตอร์ไม่รอด ใช่ ใช่ คุณเพื่อนบอก เพื่อนบอกว่า เฮ้ย
โหและอารัมครับกับ
มาเติมแล้วมาเติมลิปโป้ไม่ได้กลับ
ไอริมาแล้วครับหิวแล้วครับ
ล็อกแล้วเรียบร้อยงงเจองงซุปเปอร์งงครับผม
โอ้แล้วรอไอริ
ด้านล่าง
ครับจะเอาทางด้านซิลิก้าให้ได้ครับแม่หิวครับแต่มีทางด้านลินดิสครับเข้าไปมาริตอนด้านหลังแล้วและไอริครับบอกไม่เอาซิลิก้าแล้วไปเอาไอลินดิสแทนครับและเอลสุครับดัน
เฮ้ย ใช่
snipe ไม่โดนครับแต่ไม่เป็นไรครับแต่ด้านไอริยังโชลิเกนเก็บไปได้อยู่โอ้โหและตายเองครับแม่
โอ้
ยังมีซิลิก้ากับทางด้านเคสครับยื้อไฟให้ครับ แต่ไอริครับ
เอ
โอ้โหซื้อ skill ให้เพื่อนครับมีเพื่อนครับเดินลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างครับเก็บไปได้หมดเหมือนกันครับฝั่งสีน้ำเงิน
ใช่ครับผม
โอ้โหภาคนี่เสียวทางด้านครับ
คือ
โอ้ลิ้นจะพันครับ
ใช่ สุดยอดมาก
หมายถึงเกม
พี่นี่แหละ <chuckles>
โอ้โหต้องอย่างนี้
ใช่ <chuckles>
ลิโป้กับลินดิสไม่สนใจครับตรงกลางครับปล่อยเคสไปซื้อล่อซื้อให้เพื่อนครับโอ้โหเก็บป้อมซ้ายไปได้ครับฝั่งสีแดงและเคสจะรอดหรือเปล่าครับแม่นั่นคือปลาหมึกครับโอ้แต่อารัมฟิกเกอร์จับเคสคาป้อมครับโอ้โห
ยกได้ครับ รอดไหม
อารามของ Angel 1A1 ครับแกเอาอีกแล้วครับแผงฤทธิ์ครับได้ซิลิก้าไปเป็นน้ำจิ้มอีกด้วยครับฝั่งสีน้ำเงินแล้วได้ป๊อปตรงกลางไปอีก
กลายเป็นปลาหมึกย่างไปแล้วครับเมื่อกี้
นั่นแหละฮะ
โอ้กันได้สองตัวเอ้ยล็อกได้ล็อกนะครับสูงลุกยิงโอ้โหเกือบตายครับอึดแข็งเออน่าจะ
โหแล้วสีแดงเปิด Abyssal Dragon ครับเรียบร้อยได้ไปครับตัวที่3นะ
ดาวไม่มีใครแตะดิลิโป้1 2 3ครับ ยกได้ไหมยกปลาหมึกได้ครับผม ไอริ ไอริโดนกับลิโป้ครับผม
ไอริคุยลิโป้ครับเปิด ulti ครับแม่ลิโป้เปิดคอนเทรลเลอร์ตีครับแม่เปิดตีนักจัดจัดครับอลัมมาฟิกจับทันทีครับ
เฮ้ยโดน
โอ้โหแต่ได้ปะได้ลิโป้ปะครับได้ไปนะแต่เคสครับแม่แปลงร่างแล้วครับ
เฮ้ยโดนล็อกนะครับ ได้ไปแล้วครับ ซิลิก้าเอาไงซิลิก้าเปิดป้อมยิงปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้โหเฮ้ยซิลิก้าเป็นของอะไรเนี่ยยังไม่ดูครับโอ้โหแรงอยู่
ปึ้ง อื้อหือนั่น มีของมี
ของมา 2ชิ้นแล้วนะซิลิก้า
ใช่คลิซัมติกับหมัด ตีไวครับผม
จังหวะมันกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งครับเพื่อนบอก save ก่อนดีกว่า
ในกึ่งข้างกึ่งข้าง
โอ้ยแล้วเอ้ยเอลสูได้ดาบแดงแล้วนะอุ้ยเอล
ข้างล่างข้างล่างโดนลุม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 
แต่ไอริครับยัง
เฮ้ยหนี
skill มือยัง skill นิ้วยังพลิ้วอยู่นะ
ใช่ผิวไหวเป็นสายน้ำ ยกได้สอง
อุ้ยจับโดนใครครับ
เฮ้ยล็อกแล้วไม่มีใครตามไม่มีใครตาม
โอ้ไม่มีใครตามอารัมครับจับโดนอเลสเตอร์นะ
เหมือนไม่ได้คุยกันเนี่ย
โอ้แต่ตรงนั้นครับลอริออนไปเปิดสวยครับแม่ไลลี่ตามสวยอยู่ครับโอ้โหเก็บทางด้านครับอลินดิสกับเซริก้าไปได้ครับแต่ลิโป้ครับกำลังจะเนียนด้านซ้ายครับบอกไม่สนอะไรทั้งนั้นครับกียูไม่มีเพื่อนครับโอ้โหชื่อสมชื่อครับไม่สนเพื่อนเลยครับแม่เนียนป้อมด้านซ้ายครับแต่ทางด้านอารัมกับเอลสูมากันไว้แล้ว
ใช่ใช่เฮ้ย ยกได้ไหมเฮ้ยยกสวยยกสวย มาแล้วไอริ ไอริไอริ เอาไง เฮ้ยไอริ ไอรินี่ฆ่าได้สามตัวป่ะเฮ้ยนี่ไง triple kill เป็นไงอย่างเท่
โอ้ยแล้วลิโป้ครับโซโล่เอลสูไปเลยครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับแม่ประมาทหรือเปล่าครับฝั่งสีน้ำเงินก็เห็นลิโป้มีคนเดียวครับ
<coughs> ตุ๊กจะ โอ้ เฮ้ย สู้ได้บ่นั่นสิครับไม่มีตัดเลือดด้วยนะ สู้ได้ไหมเนี่ย
ฝั่งสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ใช่แบบเมตายด้วยกัน
อุ้ยแล้วจะได้อุ้ยเอาเยอะครับลิโป้แต่นั้นอารัมครับ
เฮ้ย
จับมาแล้วครับอเลสเตอร์จับไม่ทันครับโอ้โห
เออตายเหมือนกันครับ
อารัมจับก่อนครับเปิดก่อนได้เปรียบครับเหมือนกวนอูครับไม่ได้กล่าวไว้ครับแม่ไปฟันคอเขาก่อนครับ
หนีครับต้องหนีครับ เฮ้ยตายไหม เฮ้ยไปอยู่ในบ่อของอลิสเตอร์ตายเลยครับผม ไอริ shutdown โอ้โห
เรียบร้อย
เกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้วสู้ๆนะครับ
คือ ทั้งสองทีมต่างคนต่างพลาดเนาะ
ใช่ใช่แบบฆ่ามาพลาดกลับไม่โกงมามาดัน
และอเลสเตอร์ครับเอ้ยขออภัยครับแล้วทางด้านลินดิสครับ
เรนที่โดนไล่ ลิเตอร์
วิ่งหนีขี้แตกเลยครับโอ้โหต้องมีเคสครับมาคอยประคองไว้ครับ
เกมมา เกมบอกว่าอย่าทำอะไร carry ผม
หนูเกมที่4เกือบเต็มเลยนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยโดนล็อกครับผม
ใครโดนล็อกครับอะไรตีลิกเตอร์โอ้
เอาหายไปเลย ลิเตอร์โดนล็อกหายไปเลยครับผม
แล้วตรงกลางครับลิโป้คุยกับไอรีครับแม่มีไฟมาแจมครับทางด้านครับเลสเตอร์กับลินดิสครับจะมาช่วยลิโป้ครับแต่ไม่ทันครับตายไปก่อนครับลิโป้และไอรีครับแม่กำลังจะช่วยอารัมครับอารัมหนูจะช่วยไอรีครับใครจะช่วยใครกันครับและลอริโอครับไปล้วงรับตับแต่ใส่เลสเตอร์เลสเตอร์จับสวนแต่ตายไปเหมือนกันครับไม่ไหวครับโอ้โหแล้วตรงนี้ก็เกิดไฟอีกแล้วครับทางด้านอารัมครับกับลินดิสครับอะไรครับที่มันเจิดมั่วเมียตัวเตี้ยจะจัดครับผมดูไม่ทันครับแม่ยกกล้องไม่ทัน
โดนไล่ ตรงกลางครับเอาไงครับผม เฮ้ยยิงโอ้โฮไม่โดน
โอ้ไฟเมื่อกี้มัน
<coughs> เมื่อกี้คือแบบ
แยกมั่วมากเลยอ่ะ
แยกกันเลยใช่ อารัมคือแบบ ฉันคือ Tank แต่ว่าเป็นจิตใจ Assassin <chuckles>
ไปไล่ลินดิสเนี่ย อุ้ยแล้วจับใครครับอารัมครับจับทีเดียวตายเลยครับจับลินดิสนะ
ใช่เฮ้ย จับ Lindis จับ Lindis ครับแต่แค่คลิปตัวเดียวสุดท้ายเฮ้ย
โอ้ย แล้วเหลือเอลสูครับ
นิดเดียว
ได้อยู่กันได้อยู่ครับเพราะฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่ฝั่งสีแดงครับก็ไม่ได้มีใครมานะ
เอาไงครับ ใช่เจ็บด้วยนะ
โอ้ยังไม่จบครับ พากให้คนดูเล่นนะครับ จดสถิติให้ด้วยนะแล้วมาพากกับผมก็ได้อีกนะถ้าอยากมาพากกับผมนะ
ใช่เฮ้ยไข่มังกรใครเก็บไหม ไอริได้ครับผม
เอ้า สีแดงได้มังกรครับแต่
ไข่ไอริได้
Dark Blessing ครับเป็นของไอลีนะ
แต่ แต่เสียไปแล้วครับ
อะไรวะ
เฮ้ย Ritter เข้าไปแล้ว
โอ้
พี่ ซูมอุ๊ยนิด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่หายใจก่อน
โอเคนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอารัมไม่มีล็อกครับผม เฮ้ยอีกนัดหนึ่งครับผมเอสุเอาไงเอสุเอาไง เฮ้ยอีกสูง
โอ้เกมสูสีว่ะ
โอเคครับไอเอสุออสล็อตไปแล้วครับ ฆ่าได้8ตัว เฮ้ยมาแล้วนะพี่ ปั๊ม เอ้ยข้างบนข้างบนลิปโป้ เอาบ้านอยู่ครับต้องกลับ ถ้าไม่กลับคือเสียนะครับ ไง อารัมเจอกับลิปโป้ครับดูเลือดไปดูเลือดมา เจอเอลสูครับผมเอาไงอันติเข้าแล้วครับ เอลสูยิงยิงโอ้โฮ
ลิโป้นี่
ลิปโป้นี่ง่วงเลย
พีชีพเลยฮะแม่รู้ว่าตัวเองไม่รอดครับอย่างน้อยได้เอลสูมาสักหน่อยก็ยังดี
ใช่ แต่ไม่ได้ครับ
แต่ไม่ได้
เขาเรียกว่าใช่เขาเรียกว่าความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ อืม
ศัพท์นี้คุ้นๆ
ใช่
ทัวร์นาเมนต์นะ Tticc จดสถิติให้เพื่อนๆนะครับ
ที่ตรงนี้
อุ้ย
ตรงนี้
อารามฟิกจับสวยแต่เพื่อนเข้าไม่ทันครับโอ้ไม่มีใครเข้าครับอารามบอกโอ้เหงาเลยครับโอ้จับฟิกสวยใส่ซิลิก้าครับ
ทีมแดงเยอะกว่า ใช่ อุ๊ย
โอ้
เหมือนไม่ได้คุยกันนะครับว่า จะล็อกอะ
เขาคุยภาษากายกันครับ
พลาดเลย ใช่ล็อกเลยครับพลิก
โอ้เสียหายเลยครับ
น่าจะแพ้ มีคลิปตัวเอง1 ตัวด้วย
โอ้ฝั่งสีแดงจะจบทันทีครับ
เออแพ้
โอ้แล้ว
เฮ้ยโดนล็อก
แม่ไอริสจะมากันบ้านก็โดนอเลสเตอร์จับอีกครับโอ้เอลสูก็กันไม่อยู่
คือน่าเสียดายเนาะ
เสียดายครับเมื่อกี้อารัมจับสวยมากๆเลยนะแต่
ใช่
สีน้ำเงินแกน่าจะ ไม่ทันกันครับแบบ
ใช่ใช่ตามไม่ทัน
ไม่ทันทั้งตัวครับโอ้ยสีแดงชนะไปได้ครับโดยที่สกอร์ผู้ MVP ฝั่งผู้แพ้เอ้ยผู้ชนะนะ น้อยกว่าฝั่งผู้แพ้นะ
ใช่ใช่27-22ครับ
เออ
เสียดายเนาะ ถ้าแบบ รอห้าคน น่าจะชนะได้อยู่แต่ทีมแดงเยอะกว่าเมื่อกี้อะ
ใช่ อารัมครับ MVP ผู้แพ้ 5-4-15 ครับไม่ใช่
ใจร้อน
5-4-20 ครับ 9.5 ฝั่งผู้ชนะครับแม่คุณหิวครับอเลเตอร์ครับ537 7.7 ครับ